วันที่ สิบแปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรก นับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครอง และเป็นการถือกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกของไทย จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การนำของท่านวิโรจน์ จิวรังสรรค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช วางแนวทางการปฏิบัติราชการไว้ว่า เทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นนโยบายรัฐ สู่วิสัยทัศน์นครศรีธรรมราช โดยมีนายราชิตสุดพุ่ม นายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ว่าราชการจังหวัด ในการนำวิสัยทัศน์และแนวทางของจังหวัดลงสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นหมายความว่า การที่ประชาชนในท้องถิ่นมีโอกาสตัดสินใจในการเลือกผู้นำท้องถิ่นเป็นของตนเอง ทั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น ประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงที่การจัดทำโครงการต่างๆ ตรงกับความต้องการของประชาชนซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุด ชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้ประชุมร่วมกันได้เห็นพ้องต้องกันว่า เพื่อแสดงความรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เห็นสมควรให้มีการจัดงานวันท้องถิ่นไทยนครศรีธรรมราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นเป็นครั้งที่หนึ่ง การจัดงานวันท้องถิ่นไทยนครศรีธรรมราชครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังนี้ หนึ่ง เทศบาลเมืองปากพูน ภายใต้การนำของนายชาญชัยอรุณ ซึ่งเป็นปลัดเทศบาลเมืองปากพูน ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองปากพูน ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการทำงานไว้ว่า พลเมืองดีมีความรู้อยู่อย่างไม่ยากจน สุขภาพคนแข็งแรง สอง เทศบาลตำบลท่างิ้ว กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า เมืองการศึกษาประชาเป็นสุข ภายใต้การนำของนายชินนาคนาศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลท่างิ้ว สาม เทศบาลตำบลท่าแพ ภายใต้การนำของนายจรัญเจียจิราพัฒนันนายกเทศมนตรีตำบลท่าแพ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ท่าแพเมืองธรรมาภิบาล โครงสร้างพื้นฐานดี สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการเรียนรู้ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สี่ เทศบาลตำบลบางจาก ภายใต้การนำของนายโสภิตชูพงศ์นายกเทศมนตรีตำบลบางจาก ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ชุมชนเข้มแข็งมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน ห้า เทศบาลตำบลปากนคร ซึ่งภายใต้การนำของนายปรีชาแก้วกระจ่าง นายกเทศมนตรีตำบลปากนคร ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ปากนครเมืองที่สภาพแวดล้อมสะอาด ปราศจากมลพิษ เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม หก เทศบาลตำบลโพเสด็จ ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ส่งเสริมการเรียนรู้สู่การพัฒนาสังคม เพื่อชุมชนเข้มแข็ง ภายใต้การนำของนายภักดีศรีเมืองปลัดเทศบาลตำบลโพเสด็จ ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลโพเสด็จ เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงเสา ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า กำแพงเสาชุมชนน่าอยู่ คนมีความรู้เชิดชูคุณธรรมเป็นเลิศเรื่องการบริหารสู่มาตรฐานสังคม กินดีอยู่ดี ภายใต้การนำของนายจรวยจิตชื่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงเสา แปด องค์การบริหารส่วนตำบลชัยมนตรี ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า เป็นตำบลที่มีการพัฒนาทุกด้าน บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งภายใต้การนำของนายชวลิตสุภรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยมนตรี เก้า องค์การบริหารส่วนตำบลท่าซัก ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ภายในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ประชาชนจะมีความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพอนามัยดีทั่วหน้า เยาวชนได้รับการดูแลด้านการศึกษา ด้านสาธารณูปโภคสะดวกครบครัน ซึ่งภายใต้การนำและการบริหารงานของนายสาโรจน์ส่งซ้าย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสัก สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไร่ ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ส่งเสริมถิ่นเกษตรกรรม งามล้ำธรรมชาติ ก้าวนำเศรษฐกิจชุมชน สังคมมีความเข้มแข็ง สร้างระบบบริหารจัดการที่ดี พัฒนาเมืองน่าอยู่สู่มาตรฐาน ภายใต้การบริหารงานของนายนรินทร์ยุทธชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไร่ สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ท่าเรือเมืองโบราณ หมู่บ้านเกษตรกรรม วัฒนธรรมรุ่งเรือง หรือเรื่องนาฏศิลป์ ถิ่นจักสานย่านลิเผา ภายใต้การนำของนายชำนาญลักษณะชดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลนาเคียน ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า คุณภาพชีวิตที่ดีมีคุณธรรม สืบสานประเพณีวัฒนธรรม สาธารณูปโภคพร้อม สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ประชาคมมีส่วนร่วม ซึ่งภายใต้การบริหารงานของนายตะเล็บฐานมาศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเคียน สิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า น้ำไหลไฟสว่าง ทางสะดวก ส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมการศึกษา นำพาสวัสดิการชุมชน ภายใต้การบริหารงานของนายสุขเจริญ สุดสมบูรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย สิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางจาก ภายใต้การนำของนายจรัสรักขนาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางจาก ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า บ้านเมืองน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม นำการศึกษาพัฒนาอาชีพ สิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลปากนคร ภายใต้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานว่า ปากนครน่าอยู่ คมนาคมสะดวก เศรษฐกิจมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง สิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลมะม่วงสองต้น ได้ให้วิสัยทัศน์ในการดำเนินงานไว้ว่า ชุมชนน่าอยู่มุ่งสู่คุณธรรม นำการศึกษา พัฒนาด้านอาชีพ ภายใต้การบริหารของนายมณีจารี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะม่วงสองต้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก้าวหน้า ชาวประชาเป็นสุข ก็เพราะว่าความใกล้ชิด ความเป็นผู้ให้บริการ ความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้พัฒนาขึ้นอย่างเป็นลำดับด้วยการยึดโยงกับประชาชน วันนี้จึงเป็นวันที่ชาวท้องถิ่นได้ตระหนักถึงภาระที่ต้องรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง